สบ,บายดีทุกคนมณีราน,น้อจะพาทุกคนมาเที่ยวนมัสก,การบุญพระธาชลวนเนาะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะจ๊ะทุกคนถ้าว่าหนึ่งปีบบมีครั้งเดียวมณีประชาสนหลากหลายอลังการงานสร้างทุกคนเอ้ยบรรยากาศโอ้ยคึกคืนเลื่นเลิงดีงามงานบรรยากาศสุดยอดไปเลยเนาะ สมว่าบุญใหญ่ของสอปปลาวเลยเนาะอันนี้จะเป็นบุญที่แวบพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องป้องปายหลายๆคนมาเต้ามาโฮมกันเพราะว่าครั้งหนึ่งในปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวเนาะเพราะว่าเพื่อนดําเนินอ่าการเลาะบุญมานี่เนาะจะสีห้าวันแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมือนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะทุกคนแต่ว่าเานะนัดพาทุกคนมาเที่ยวในงานราตรีแสงไฟโอ้ยสวยอลังการงานสร้างเนาะอันนี้จะเป็นวงเวียนเนาะที่บรรดายูหอพิพิธภัณฑ์อ่ากปศนะจ๊ะทุกคนอู้ยอลังการงานสร้างวิวสุดๆแต่รถติดสุดๆเนาะอยากจะพารานาทุกคนคือมา บุญพระธาตุหลวงนํากันก็นเลยมานี่พระธาตุหลวงงามงามมุมสูงงามงามอ่อนอลังการงานสร้างนะทุกคนเนาะงามแท้งามว่าทุกคนถ้าผู้ใดแค่ไปไทยมาหรือว่าผู้ใดที่อยากมาทเที่ยวมาชมบุญพระธาตุหลวงเขายินดีต้อนรับเนาะเพราะว่างามสเลเกินปี้ยงไก่ข้าวหลามโอ,โอ้ทุกอย่างอาหารการกิน แถมพ่อแมปะสะส่ปะชาชนเอาอาหารพื้นบ้านมาค้ามาขายเอามาแลกเปลี่ยนเอามาขายให้ปะชสชนคนเวียงจันทได้กินเราทุกคนเนออบ่อยากจะพระนธา,าเจ็บอินรีเนาทุกคนถ้าใดรได้มาบุญพระหลวงอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนปีนึงมีครั้งเดียวเท่านั้นนะถ้าใดรบ่มาล้วจะเสียใจนะจ๊ะถ้าใดรบ่มาเบิ่งบุญพระหลวงโอ้อยากจะเปลือเลยงามบ่งามบม งามหลายๆเนาะออนอลังการงานสร้างหรือสุดยอดงามแหง้แหงๆทุกคนว่าโอ้ยอลังการสุดๆไปเลยโอ้มายก o ดงามโมงามบอพี่น้องเอ้งามบองามบองาม,งามหลายๆบอ